ก็เริ่มต้นจากที่เราได้เม็ดตาลมาก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ เม็ดตาล แต่เขาจะมี ขนเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเรื่อง ต้นนี้นะครับ ที่ผมทำมาประมาณสองปีแล้ว ครับ สวัสดีงามๆอีกครั้งนะครับ พบกับ chamnan channel อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเพาะต้นไม้การปลูกต้นไม้นะครับ ในส่วนของผมก็จะมี ปาล์มหางกระรอก ตอนนี้ก็จะเริ่มปลูก ต้นมะพร้าว แล้วก็ที่มีอยู่แล้วก็จะเป็นต้นตาลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยมาดูกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยครับมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันทีละอย่างนะครับ ทีละต้นว่าเอ่อมีการปลูกการเพาะที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ในความแตกต่าง ก็มีความเหมือนกันอยู่ในตัวนะครับ สำหรับต้นมะพร้าวนี่ก็ จะมีเพื่อนๆหลายคนที่ปลูกอยู่ ส่วนตัวผมก็เคยปลูกมาบ้าง แต่ก็ยังไม่เยอะนะครับ สำหรับมะพร้าวก็จะ มีก้านที่ใหญ่ ลำต้นใหญ่ ลูกก็ใหญ่นะครับ หลักการก็คือทำเป็นบอนไซทำให้ลำต้นเตี้ย โดยการกรีด เยื่อใยที่ห่อหุ้มกาบใบเขาออก ให้ได้ลึกที่สุดสั้นที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนิดหน่อยนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับกรีด กรีดส่วนที่ ห่อหุ้ม ออก เดี๋ยวผมจะกรีดแค่ประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะมากรีดต่ออีกทีหลังจากจบคลิปนะครับ นี่ก็เป็นคิวของ เจ้าปาล์มหางกระรอก ซึ่ง เป็นเรื่องที่ผม ทำมาค่อนข้างนานแล้วก็ ถือว่า เป็นผล ที่พอมองเห็นนะครับ ปาล์มหางกระรอกก็มีความแตกต่างตรงนี้นะครับ ที่เห็นเห็นเลยก็ ลูกที่เล็ก สามารถเลี้ยงได้ในพื้นที่ เล็กๆได้แคบๆได้เอาไปวางตั้งโต๊ะได้ ส่วนราก ก็งอกเจริญได้ดี รากเยอะ ลำต้น ลูกถ้าเลี้ยงดีๆก็จะแข็งแรงแน่นกันอย่างนี้นะครับ กาบใบจะแตกต่างกับมะพร้าว กาบใบเขาจะค่อนข้างบาง บางแต่ก็มีความเหนียวในตัวอยู่นะครับ สามารถดัดได้ วิธีการกรีดก็ลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่า ปาล์มหางกระรอก เขาจะบางและเหนียว กรีดให้ลึกที่สุดเท่าที่จะเราจะทำได้นะครับ วิธีการเพาะปาล์มหางกระรอกก็ เพาะเหมือน คล้ายๆกับมะพร้าวคล้ายๆกับต้นไม้ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดให้ดูนิดหน่อยนะครับ ปาล์มหางกระรอกก็มีศัตรูก็จะเป็นพวกมด แล้วก็เป็นเพลี้ยแป้ง ชอบมาเกาะ ก็ต้องคอยดูแลมดหน่อยนะครับ ตอนต้นยังเล็กอยู่เราอาจจะใช้วิธีการฉีกใบ ซึ่งผมทำคลิปไว้นะครับ ฉีกใบได้เลยไม่ต้องมานั่งกรีดให้เสียเวลา ปาล์มหางกระรอกเลี้ยงดินได้ เลี้ยงน้ำก็ได้เหมือนกันนะครับ นี้ผมเลี้ยงน้ำไว้ การเจริญเติบโตของการเลี้ยงน้ำก็จะช้ากว่าเลี้ยงดินนิดหน่อยนะครับ แต่ก็สามารถจะเอาไปตั้งโต๊ะ ไปวางสวยๆได้เลย นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเรื่อง ต้นนี้นะครับ ที่ผมทำมาประมาณสองปีละเลี้ยงไว้สองปีละ ก็จะเป็นต้นตาลโตนด ตาลโตนดยังไม่ค่อยมีใครทำก็เลยลองทำดูนะครับ ไอ้เจ้าตาลโตนดเนี่ยนะครับ ก็จะมีความแตกต่าง กับ ตัวอื่นหน่อยหนึ่งนะครับ ตั้งแต่การเพาะการปลูกเลย วิธีการเกิดของเขาก็จะไม่เหมือนคนอื่น เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการ บอกโดยผ่านการวาดรูปแล้วกันนะครับว่า เริ่มต้นยังไง แล้วก็ลักษณะการงอกของเขาเป็นยังไงนะครับ ก็เริ่มต้นจากที่เราได้เม็ดตาลมาก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ เม็ดตาล แต่ก็จะมี ขนเต็มไปหมดเลยนะครับ เราก็เอาเม็ดตาลเม็ดนี้ไปแช่น้ำไว้สักประมาณ สิบห้า วัน แล้วก็เอามาขึ้นกองรวมกันไว้จน เขาจะเริ่มมีงอกตรงนี้ออกมา งอกยาวสักประมาณ ห้าเซน สองเซน สามเซน ก็แล้วแต่นะครับ พอ พอเขางอกแล้วเราก็แยก แยกตาลที่งอกเนี้ยออกมานะครับ แล้วเอาไป วางในที่เพาะ สำหรับเพาะตาล นะครับ ที่สำหรับเพาะตาลเราก็จะใช้ถังหรืออะไรก็ได้นะครับ โดยใส่ ใส่ดินในถังหรือว่าถ้าให้ดีตรง ก้นกระถางนี่จะเป็นปูน เพื่อไม่ให้รากเขา ออกไปที่อื่นนะครับ ความสูงตรงนี้ก็ประมาณ สามสิบ เซน สามสิบถึงสี่สิบ เซน เราก็เอาเม็ดตาลตรงนี้นะครับ ที่มีงอกแล้วมาวาง วางไว้ให้ให้งอกเขา จิ้มลงไป พอได้ระยะหนึ่ง งอกเขาก็จะ ทิ่มลงไปในดินอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าสะดือ เขาจะทิ่มออกไปอย่างนี้จนถึงก้นกระถางเขาก็จะเริ่มมีรากออกมา เป็นต้นกำเนิดของลูกตาลลูกนี้นะครับ หลังจากเขามีงอกแล้วเขาก็จะเริ่มสร้างลำต้น ลำต้นเขาก็จะค่อยๆย้อนสะดือขึ้นไป ตรงนี้ก็ ก็จะมีเป็นกาบ เป็นกาบแข็งๆ เนี่ยคือส่วนที่เขายังหลงเหลืออยู่ ห่อหุ้มลำต้นอีกทีครับ เขาก็จะค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนด้านในนี้ก็จะเป็นใบ ก็โตไปเรื่อยๆนะครับ โตไปจนอาจจะโผล่พ้นดินขึ้นมา โตตามลำดับ และสุดท้ายเขาก็พ้นดินงอกแทง ออกมาจาก ตัวสะดือ พอเราเห็นตรงนี้แล้วเราก็เอาออกมาแล้วก็ เอามาทำการเพาะในกระถางได้เลยนะครับ พอจนระยะหนึ่งก็จะมีใบ แตกออกมาจากตัวนี้ก็จะเริ่มค่อยๆปรับมาเป็นสภาพแบบนี้นะครับ จากตัวนี้ ก็ จะแตกเป็นใบ จากใบแรกก็มีใบที่สองที่สามที่สี่โตไปเรื่อยๆ ต้นตาลต้นนี้ก็ประมาณสองปี สองปีกว่านะครับ ถึงจะได้ขนาดนี้ วิวัฒนาการเขาก็จะเริ่มจาก ใบเล็กๆยาวๆ พอเรากรีด ให้มันสั้นลง ใบเขาก็เริ่มสั้นลง ตอนแรกยาวเป็นฟุตเลยครับ ฟุตกว่าๆ ตอนนี้ใบเขาเหลือคืบกว่าๆแล้ว แล้วก็เริ่มมีการ ฉีกแล้วครับ ต้นตาลสองปี เพิ่งจะฉีกให้เห็น ก็รอดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ก็เพื่อนๆที่อยากจะรู้เรื่อง วิวัฒนาการของ ต้นตาล ต้นปาล์มหางกระรอก หรือต้น ปาล์มมะพร้าว ก็ กดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต สำหรับต้นตาล ต้นปาล์ม ต้นมะพร้าวให้ดูอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ